สาธิตวิธีการโม่นะครับ โม่เสร็จแล้วก็ต้องหมักไว้ คืนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
โม่ไวๆก่อน
หรือว่าโม่เสร็จปุ๊บก็เอามาปั้นได้เลย
ต้องซ้ำนี้สองรอบ
ต้องมาโม่อีกสองรอบ
ครับ
โม่ทั้งหมด สามรอบนะครับ
สามรอบอันนี้โม่เป็นตั้ง ช่างก็จะมาซ้ำไปโม่อีกสองรอบ
โม่สามรอบนี้โม่วันเดียวเลยได้ไหม
สามรอบนะ ได้ครับ
เดี๋ยวไปดู เครื่องในเครื่องโม่กัน โม่ก็ต้องใส่น้ำด้วย
ใช่ ให้มันลื่นลง ได้ ถ้าดินตึงถ้าดินแข็งใส่น้ำ
มี มีกิน มือคนได้ไหมครับ
ก็ถ้าคนไม่ระวังก็ต้องโดนคือกัน
ดินที่ออกมาก็จะเนียนสวยนะครับ ต้องโม่สามรอบอันนี้โม่รอบแรก
รอบแรกครับ
แล้วปกติ โม่รอบแรกแล้วต้องทิ้งเอาไว้ไหมครับ
ก็ทิ้งไว้วางไว้
ทิ้งไว้คืนหนึ่ง
วันเดียว หมูที่เขาเดียวช่างเขาก็ซ้ำ
จอตัวเอง
อ๋อช่างจะมาโม่เอง
ครับ
จอถ่ายด้วยถ่ายรูป ผมไม่ถ่ายรูปผมถ่ายรูปเขาสิ
<laughs>